สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
อยากมีแฟนแต่ทำไมทุกวันนี้ยังโสดอยู่หรือว่าถ้ามีใครเข้ามาสุดท้ายมันก็จะจบด้วยการเลิกกันทุกทีตอนโสดก็เหงาแล้วตอนมีแฟนก็มีความสุขได้แค่แป๊บเดียวเลิกกันก็เสียใจชีวิตมันทำไมถึงอับโชคเรื่องความรักซะจริงๆแต่เพื่อนครับที่เพื่อนๆไม่เจอความรักที่ดีสักทีอาจเป็นเพราะความโสดอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นลองตาม Nakashima Mark Channel ไปเช็คข้อมูลดีๆดีกว่าว่าตรงตามข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันหรือเปล่าถ้ามีนั่นแหละนะครับคุณอาจจะเหมาะกว่าการเป็นโสดมากกว่าการมีแฟนนะครับนาย4ข้อที่บอกว่าคุณเหมาะที่จะโสดมากกว่ามีแฟน มาเริ่มกันที่ 1 ยังไม่ลืมคนรักเก่าเพราะความรักครั้งเก่าคุณทุ่มไปสุดตัวรักมากก็เลยเสียใจมากผิดหวังมากจนมันกลายเป็นแผลในใจที่ติดอยู่กับคุณตลอดเวลาทำให้ยังไม่พร้อมกับความรักครั้งใหม่ถ้าคิดแบบนี้ชีวิตโสดน่าจะเหมาะกับคุณก็ได้หลั่นล้าได้สบายใจเลยนะครับ 2. เข้าไม่ถึงความรักแบบหนุ่มสาวคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยใส่ใจหรือว่าไม่เข้าใจไม่เคยอินกับความรักแบบหนุ่มสาวและรู้สึกเฉยๆกับความรักไม่เคยเพ้อฝันถึงงานแต่งงานเห็นคนรักกันแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายไม่เห็นหน้าอิจฉาเลยรู้สึกภูมิใจกับการอยู่คนเดียวแบบนี้มากกว่าแบบนี้คุณเหมาะกับการอยู่เป็นโสดที่สุดแล้วนะครับ 3. เป็นผู้หญิงขาลุยที่ไม่สนใจความรักคุณรู้สึกดีและโอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มากๆไม่ได้เดือดร้อนกับการไปไหนมาไหนคนเดียวกินข้าวดูหนังก็ไปคนเดียวได้ชิลๆซะอีกทำอะไรคนเดียวได้แบบนี้ไม่อยากมีหรอกนะครับความรักแบบนี้ความโสดมันเหมาะกับคุณเป็นอย่างยิ่งเลย 4. รักอิสระคุณรักความเป็นอิสระของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาบังคับบัญชาอยากไปไหนหรือว่าทำอะไรได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องขออนุญาตใครไม่ต้องโทรรายงานใครจะไปไหนก็ได้จะกลับเมื่อไหร่ก็สบายๆไม่ต้องมาคอยตอบคำถามจู้จี้จุกจิกที่ทำให้ปวดหัวทำให้รำคาญใจแล้วก็อึดอัดใจถ้าเป็นแบบนี้ความโสดเท่านั้นนะครับที่คุณคู่ควร เห็นไหมครับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำฝากเพื่อนกันในวันนี้สำหรับ4ข้อที่บอกว่าคุณเหมาะที่จะโสดมากกว่ามีแฟนส่วนเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่ามันจะเป็นข้อมูลที่มา support คนที่เหมาะที่จะโสดมากกว่ามีแฟนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ